ไปเที่ยวปูซานกันจ้า คลิปนี้ก็สิพาไปนั่งรถ KTX ไปปูซานกันเนาะทุกคน ว่าแล้วคลิปนี้แหกขี้ตาตื่นมากันแต่ตี 4 พู้นเด้ ก็ว่าไปเฮ็ดงานตื่นแต่ตี 4 แบบนี้คือสิพากันลาออกกันแต่มื้อแรก แต่คันว่าไปเที่ยวนี่เนาะ ถึงไหนถึงกัน ต่อให้ลุกแต่เช้าปานใดก็ไปเนาะ เฮาก็สิพากันมานั่งรถไฟใต้ดินไปลงที่สถานีซูวอนเนาะทุกคน ย้อนว่าเฮาก็คือสิไปซื้อบัตร KTX อยู่พุ้นแหม ก็คือสิไปซื้อตั๋ว KTX ขึ้นอยู่ซูวอนเนาะ ก็คือสินั่งจากซูวอนเนาะไปลงปูซานเลย แต่บ่รู้ว่าตั๋วสิมีหรือบ่ ย้อนว่าเฮาก็คือบ่ได้พากันไปนะแหม บ่ได้พากันไปจองล่วงหน้าเนาะ ก็คือสิพากันไปซื้อตั๋วอยู่ข้างหน้าเลยแหม ถ้าเกิดว่าตั๋วบ่มีมื้อนี้ก็คือสิได้พากันกลับมาซื่อๆ แล้วก็คือสิบ่ได้ไปดอก ว่าแล้วก็ได้ ว่าแล้วก็ไปลุ้นนำกันเนาะว่าเฮาสิพากันได้ตั๋วหรือบ่ ว่าแล้วมื้อเช้านี้ก็คือบรรยากาศดีบ่คัก มีหมอกครึ้มนำเนาะ ก็คือสิเป็นแบบทะเลหมอกแบบนี้แหม ย้อนว่ามันคือเป็นแต่เช้าอยู่เนาะ มันก็เลยมีทะเลหมงทะเลหมอก เฮาก็คือพากันมาฮอดแล้วเนาะ ตอนนี้คือพากันมาฮอดซูวอนแล้ว แม่นแต่มาฮอดซูวอนแล้วสิ่งแรกที่สิต้องไปนั้นก็คือบ่แม่นซื้อตั๋วเด้ คือพาพ่อบ้านของเฮาลงไปหาห้องน้ำเนาะ ย้อนว่าพ่อบ้านของเฮาลาวก็คือเจ็บท้องกันแต่ดึกแหม แม่นแต่มาฮอดสถานีซูวอนก็คือแวะเข้าห้องน้ำซะก่อน พอแต่เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็สิพากันไปหาหม่องซื้อตั๋วเนาะ หม่องซื้อตั๋วก็จักอยู่หม่องใด เบิ่งติละ ก็คือพากันแบกกระเป๋าแล่นขึ้นไปแบบนี้ละ ย้อนว่าย้านมันบ่ทันเวลาแน่ก็ปานนี้เนาะ เพราะเฮาก็คือบ่รู้เด้ว่าเวลารถออกเขาตอนใดตอนใดแน่ ก็คือบ่จักเลย ก็คือพากันมาสุ่มเอาเนาะ ก็คือบ่รู้ว่ามันออกจักโมงจักโมง มีรอบจักโมงแบบนี้แหม พอแต่มาฮอดเนาะ ก็คือเป๊ะพอดีแหม ก็คือได้รอบรถตั้งแต่เช้าเนาะ คือ 7 โมงกว่าแล้ว เฮาตอนนี้ก็คือพากันมา 7 โมง ก็คือเหลือเวลาอยู่บ่พอแบบ 10 นาทีแหม ก็สิพากันไปหาหม่องขึ้นรถเนาะ ก็ตอนนี้ก็คือพากันเบิ่งรายละเอียดตั๋วอยู่แหม ก็คือได้ตั๋วยืนแหมทุกคน ก็คือไปปูซานทั้งทีก็คือได้ตั๋วยืนครึ่งทางแล้วก็นั่งครึ่งทาง ดีแต่ว่ายังได้ตั๋วนั่งครึ่งทางเนาะ ดีกว่ายืนไปจนฮอดปูซานแหม แต่ว่ามันก็คือบ่ได้เหิงปานใดเด้ นั่งรถไฟ KTX มันก็คือไวอยู่เนาะ ก็คือใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้ทั้งตั๋วนั่งตั๋วยืน ของเฮาก็สิอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง เพราะปกติแล้วขนาดเขานั่งจากโซลไปปูซานเนาะ ก็คือประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าแบบนี้แหม แม่นแต่พากันขึ้นรถไฟมาก็ยืนคือจั่งที่เห็นนี่แหละทุกคน เบิ่งติละบรรยากาศข้างทางเนาะ ดีบ่คักแหม มื้อนั้นก็คือมีแสงแดดพร้อมเด้ ตอนแรกกะว่าสิพากันไปตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วล่ะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ ย้อนว่ามื้อวันอาทิตย์คือพากันเข้าไปเบิ่งตั๋วว่าสิจองตั๋วนะแหม ว่าสิจองในแอปเนาะ พอเราเข้าไปเบิ่งตั๋วก็คือเต็มเบิดแหม ก็เลยพากันแบบบ่ได้จองล่วงหน้า ก็เลยพากันชวนกันไปวันจันทร์เนาะ ถ้าเกิดว่าวันจันทร์ตั๋วมันเต็มเบิดบ่ได้ไป ก็จั่งสิพากันกลับมาแบบ ถ้าเกิดว่ามันได้ตั๋วตอนแลงก็คือมันสิฮอดค่ำพุ้นเนาะ เฮาก็คือสิบ่ได้เที่ยวเนาะ ก็เลยอยากพากันไปแต่เช้าแน่ ก็เลยพากันตื่นมาก็แต่ตี 4 นั่นล่ะ เป็นทริปที่แบบแหกขี้ตาตื่นมากัดแต่ดึกเลย แม่นแต่มาลงรถแล้วเนาะ อันนี้ก็คือสิมาลงรถอยู่แทจอน เฮาก็คือนั่งจากซูวอนมาลงอยู่ที่แทจอนเนาะ พอแต่ลงมาฮอดแทจอน บัดนี้เฮาก็คือสิได้เป็นตั๋วนั่ง บัดนี้ก็สินั่งจากแทจอนมาฮอดปูซานเลยเนาะ รถไฟก็คือได้มาแล้วพอดี แต่ตอนที่เฮาพากันนั่งตั๋วยืนเนาะ นั่งตั๋วยืนพะนะ บ่แม่นว่านั่งเนาะ ตอนที่เฮาพากันขึ้นตั๋วยืนแหม ตั๋วยืนมันก็คือสิมีหม่องนั่งเนาะ เฮาก็คือจอบเอา ถ้าเกิดว่ามีคนลงเฮาก็จั่งสิได้นั่งแบบนี้แหม ถ้าเกิดบ่มีคนลงก็คือสิได้ยืนวนไปนั่นแหละเนาะ ก็คือสิยืนตั้งแต่ซูวอนไปฮอดแท จอนแหม แต่เฮาก็คือบ่ได้ยืนเด้ พาแต่ขึ้นไปก็คือยืนอยู่บ่ได้เหิงเนาะ ประมาณ 10 นาทีนี่ล่ะ ก็เห็นมีคนออกเนาะ ก็เลยพากันได้นั่ง ก็คือนั่งยาวมาฮอดแทจอนเลย พอเรามาฮอดแทจอนบัดนี้ก็คือได้เป็นตั๋วนั่งแม่นบ่ ก็คือนั่งยาวมาจนฮอดปูซานเลย บรรยากาศข้างทางก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ คึดพ้องานสวนเนาะ สมัยเฮ็ดงานสวนก็อยู่แบบนี้แหละทุกคน ก็คืออยู่ในเฮาแบบนี้ล่ะ เว้าแล้วเฮ็ดงานสวนเนาะ อากาศก็คือฮ้อนๆ แหม ข้างนอกว่าฮ้อนแล้ว แต่ว่าเข้าไปอยู่ข้างในเฮานั้นฮ้อนกว่า พอแต่พากันขึ้นรถไฟมา พ่อบ้านของเฮาลาวก็บ่ได้หาหยังเด้ สิ่งแรกที่ลาวสิได้ไปหานะก็บ่แม่นหม่องนั่งหม่องหยังเลยทุกคน นั่นก็คือห้องน้ำเนาะ บ่ว่าสิไปไสยากนำแต่ห้องน้ำแหม พ่อบ้านเฮาก็ได้ ส่วนเฮาก็บ่ว่าสิไปไสก็ยังบ่ลืมที่สิส่งงานอ้ายมาร์คเนาะ ก็คือเฮ็ดงานส่งอ้ายมาร์คไปนำ ขนาดมาเที่ยวก็ยังบ่ได้พักคือเก่าเด้ ว่าแล้วตอนนี้ก็คือได้มาฮอดปูซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็คือมาฮอดตอน 11 โมงกว่าๆ พอแต่ลงรถมาก็ถึงกับได้ดมยาดมแหม ย้อนว่ามันก็คือเมื่อยเติบอยู่เด้เนาะ นั่งรถก็ได้ เพราะเฮาก็คือออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 5 กว่าสิมาฮอดปูซานคือ 11 โมงครึ่ง ย้อนว่าได้มาเปลี่ยนสายรถหม่องนั้นหม่องนี้เนาะ และอีกอย่างหนึ่งคือพากันแวะห้องน้ำ หาห้องน้ำอยู่ตลอดทางแหม แม่นแต่ลงมาก็คือแบบยืดเส้นยืดสายซะก่อน ย้อนว่ามันก็คือเมื่อยคักอยู่เด้ นั่งรถก็ได้ ว่าแล้วก็สิไปหากินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะ ย้อนว่าเฮาคือยังบ่ได้กินอีหยังเลย แหกขี้ตาตื่นมาก็แต่ตี 4 เป็นจั่งใดล่ะบัดนี้ สมใจแล้วบ่ ได้มาเที่ยวแล้ว